ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์โพสต์นะคะด้วยแอคคนไทยนะคะ แบบคนไทยแท้โปรไฟล์มีจริงนะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะให้ทุกคนนะคะเปิดเข้าไปใน Google นะพิมพ์ค้นหาคำว่า KM-Social ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเว็บแรกได้เลยเนาะนี่ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะ เป็นแอคของคนไทยเนาะก็เลือกไปที่หมวดหมู่นะคะเลื่อนหาไปนี่เลยค่ะไลค์คนไทยนะคะนี่แบบพรีเมียมเลย แล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ ก็จะมีแบบไลค์ธรรมดานะคะ กดใจ กดหัวเราะกดว้าวนะคะ ก็จะมีของอีโมจิเข้ามาให้ด้วยเนาะ ก็เอาเป็นไลค์ธรรมดาก็พอนะคะอ่ะ เมื่อเลือกครบแล้วนะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการเนาะ ขั้นต่ำของเราอยู่ที่ 10 นะคะ แล้วก็ไป 50 กันเลยก็ได้นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 5 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 19 บาท จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะและเมื่อระบบนะคะได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ ตอนนี้นะคะจาก 346 นะคะ ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 367 แล้วเนาะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลย แอคที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นแอคคนไทยนะคะ มีโปรไฟล์จริงแบบนี้เลยนะคะ